Three, two, one, go!
I like bitch, you is your mess, ayy. Can't keep my dick in my pants, ayy. My bitch don't love me no more, ayy. She kick me out, I like bro.
ฮัลโหล ฮัลโหล test test เอาแล้วนะครับผมก็สวัสดีทุกคนอีกแล้วนะครับผม ก็อยู่กันในช่อง Rocket คุงนะฮะ วันนี้ผมเพิ่งจะมีเวลาไปอัปเดต beta มานะครับผม ไปอัปเดตนี่ก็คือมันให้อัพอะประมาณ หกร้อย กว่าเมกะบิตมั้ง ถ้าผมพูดผิดไม่รู้นะ ก็ประมาณนั้นนะครับผมใช้ Wi-Fi อัพก็ระยะพักหนึ่ง ก็ไปเจอว่ามันมีเอฟเฟกต์เต้นนะครับ คล้ายๆพวกเกม พับ จี Free Fire นะครับผม ที่มันจะตายแล้วก็เต้นล้อกันหรือว่าอะไรพวกนั้นนะครับ ผมก็ว่ามันน่าจะทำคล้ายๆกันนะ ผมว่าฆ่ากันแล้วก็เต้นล้อแบบกวนๆๆอะไรประมาณนั้นนะครับผม ซึ่งวันนี้ อ่าผมรวบรวมทุกตัวนะครับผมที่มีท่าเต้นนะ หรือว่าถ้าตกพร่องตัวไหนก็ช่างมันเถิด <laughs> เพราะผมก็ไม่ค่อยมีเวลามากนะครับผม ก็ใครที่มาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมมีกฎอยู่ว่าต้องกดไลค์กด sub แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปรับชมท่าเต้นของแต่ละตัวพร้อมเพลงที่ผมใส่ที่จะเสี่ยงโดนลิขสิทธิ์เหลือเกินครับผมไปกันดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลา go
Three, two, one, go!
Three, two, one, go!
Three, two, one, go!
แล้วครับผมก็ดูจบแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับผมก็คอมเมนต์อะไรบอกกันได้นะผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟ beta ก็ผมมีคลิปสอนอยู่นะครับอยู่ในช่องของผมก็ลองไปหาดูวิดีโอนั้นนะครับผมก็ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้เรียบร้อยนะครับผม <coughs> แล้วก็ <coughs> เข้าไปแล้วนะครับใครที่อยากไปดูว่ามันมีท่าเต้นอะไรก็ให้ทุกคนเข้าไปที่ร้านค้านะครับผม อ่าพอเข้าร้านค้าก็ให้ไปที่ฮีโร่นะฮะแล้วก็เลือกดูนะครับบางตัวมันก็จะไม่มีนะครับบางตัวก็จะไม่มีนะส่วนบางตัวก็จะมีเป็นตัวตัวไปนะครับผมก็อย่างเช่นผมจะเข้าให้ดู The Flash นะก็เข้าไปดูเลยแล้วก็ให้สังเกตตรงไอ้ที่เป็นรูปเสื้อนะครับผมตรงอ่ามุมซ้ายข้างล่างสุดอะครับตรงเสื้อตรงนี้นะก็กดเข้าไปนี่ครับมันก็จะออกมาเป็นหน้าอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้ทุกคนนะครับผมกดไปที่ตรงกุญแจล็อกเนี่ยครับไอ้ตรงตรงกุญแจใหญ่ๆนะครับกดไปแล้วมันก็จะเต้นไปนะครับแต่มันจะไม่มีเสียงเพลงอะไรนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้ครับประมาณนี้เลยนี่นะก็หมุนดูซ้ายหมุนดูขวาได้นะครับผมตัวอื่นๆก็จะประมาณนี้ครับส่วนตัวที่มันไม่มีนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับตัวที่มันไม่มี อย่างนี้เอ้ย ตัวนี้ก็ไม่มีนะครับ ตัวนี้ไม่มีนะ เห็นไหมมันไม่มีรูปไอเสื้อรูปเสื้อขึ้นมา มันก็แสดงว่ามันไม่มีท่าเต้นนะครับผม ก็สุดท้ายแล้วก็กด sub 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 กดไลค์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม ก็ไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมกับ การทดลอง rov หรือว่าทำนู่นทำนี่ไปครับผม คลิปผมจะไม่สอนการเล่นนะครับ เพราะว่าผมเล่นไม่เก่งครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย